สวัสดีจ้านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคน
สวัสดีค่ะคุณครู วิชาวิทยาศาสตร์วันนี้ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันเหรอคะ
ห้องเรียนวิทยาศาสตร์วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง หน้าที่และส่วนประกอบต่างๆของพืชจ้า ว่าแต่ มีใครตอบคุณครูได้บ้างคะ ว่าส่วนประกอบของพืชประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
หนูค่ะ ประกอบไปด้วย ราก ลำต้น ใบ ดอก และผลค่ะ
แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าส่วนประกอบต่างๆของพืชที่นักเรียนบอกมาทำหน้าที่อะไรบ้าง
ไม่ทราบค่ะ คุณครูช่วยอธิบายให้พวกหนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องมารู้กันก่อนนะคะว่า พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพราะพืชสร้างอาหารเองได้ แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบแรกของพืชกันก่อนนะคะ ก็คือราก รากจะมีหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุที่อยู่ในดิน ขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนั่นเองจ้า โดยรากจะประกอบไปด้วย 3 ชนิด คือ รากแก้ว รากแขนง และรากฝอยค่ะ ส่วนประกอบที่ 2 คือลำต้น ลำต้นทำหน้าที่ลำเลียงน้ำ แร่ธาตุ และอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของพืช โดยจะมีท่อลำเลียงน้ำ และท่อลำเลียงอาหารอยู่ภายในลำต้นจ้า ส่วนประกอบที่ 3 คือใบ ใบจะมีหน้าที่หลักคือสร้างอาหาร หายใจ และคายน้ำ โดยใบจะสร้างอาหารจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และใบพืชจะมีการคายน้ำออกมาที่บริเวณปากใบจ้า และส่วนประกอบที่ 4 คือดอก ดอกเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่จะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ โดยดอกจะประกอบไปด้วยกลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ และเกสรตัวเมียจ้า และส่วนประกอบสุดท้ายคือผล ผลมีหน้าที่สะสมอาหารและห่อหุ้มเมล็ดเพื่อไม่ให้เมล็ดเกิดอันตรายยังไงล่ะจ๊ะ และส่วนประกอบของพืชทั้ง 5 ส่วน เมื่อทำงานร่วมกันจะทำให้พืชมีการเจริญเติบโตยังไงล่ะจ๊ะเด็กๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะคุณครู เมื่อแต่ละส่วนทำงานร่วมกันจึงทำให้พืชเจริญเติบโตใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้าเด็กๆ เก่งมากๆเลยจ้าพอลล่า และเนื้อหาวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป แล้วอย่าลืมทำการบ้านด้วยนะจ๊ะเด็กๆ
ค่ะ คุณครู นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะคุณคร
ขอบคุณค่ะคุณครูู